ยิงเพจอย่างง่าย
Bass in your face.
วันนี้มาลอง JP ครับ มาดูปืนกัน ปืนเข้ามาแล้วก็ <coughs> ตอกทะเบียนเรียบร้อยละ เพิ่งมีเวลาเอามาลองที่สนาม หันปืนเข้าไปในสนามให้ปลอดภัยก่อนนะ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค ปืนเคลียร์ ขึ้นมาดูซิ ตัวนี้เป็น JP Enterprise นะครับ GMR 15 PSC 17 ก็คือตัวที่ Upper มี sight chart มาด้วย นะครับ ปืนผมก็ เลือก option มา ประมาณนี้นะครับ มี foregrip มีสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ นะครับ ลำกล้องเป็น ultralight barrel ลำกล้องเป็น 5.5 นิ้ว แล้วก็ handguard จะเลือกเป็นแบบกลม ไม่ได้เลือกเป็นที่มี M lock หรือมีรางมานะครับ แบบนี้ก็จับถนัดอีกแบบหนึ่ง จะเหมาะกับ สายแข่ง IDPA IPSC นะครับ แล้วก็ ดูบอกแม็ก มาพร้อม แม็ก release นะครับ safe สีแดง ไกเนี่ยกดเป็น option มาเหมือนกันนะครับ ทีแรกก็คิดว่าไกน่าจะ เฉยๆ แต่พอมา ปืนมาถึงแล้วลองเหนี่ยวดู เฮ้ยไกดีเลย ไกดีมาก นะครับ ไกเดี๋ยวลองไปชั่งให้ดูอีกทีที่ร้าน นะครับ ว่าจะประมาณกี่ปอนด์ วันนี้เดี๋ยวจะลองมา ใส่ dot นะครับ แต่ใช้ dot ปืนสั้นก่อน ขาก็ไม่มีใช้ขาเตี้ยๆเนี่ย เดี๋ยวลองยิงตั้งศูนย์แล้วก็ลองยิงดู feeling เพราะว่าเคยยิงมานานมากแล้ว เคยยิงของน้องบอล นะครับ แต่จำ feeling ไม่ได้ละ แต่เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับ feeling ของ CMMG นะครับ ไอตัว AR9 ยังจำ feeling ได้อยู่ นะครับ ว่ายังไง มา นะติด dot วันนี้ใช้ dot แก้ขัดนะครับเป็น SIG Romeo XL dot ที่ผมจะใส่ผมที่แรกที่นึกตอนแรกคือจะใส่เป็น SRO 2 ตัวทั้งกล้องหลักแล้วก็เป็น Offset นะครับแต่ว่า พอเห็นปืนลูกค้าที่ใส่ ตัว MRO อ่ะ Trijicon MRO แล้วสวย กล้องที่เป็นทรงท่อนะครับก็เลยคิด อยู่ ว่าจะเอาตัวไหนเพราะว่า ก็วันก่อนก็ เอาปืนลูกค้าใส่ EOTech ไป ก็สวยอีก ก็เลยตอนนี้กำลังสับสนในชีวิต ว่าจะเอาอะไรดี EOTech หรือ Trijicon นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไปเห็น Aimpoint ก็อยากได้ Aimpoint อีก ชีวิต โอเค เดี๋ยวลองตั้งสูง แล้วลองยิงดู feeling มา ลองดู ขาดอทต่ำมาก ต้องย่อหน่อย หมดพอดีโบค้าง สนุกมาก แจ๋วมาก เมื่อกี้ลองไทอาร์ม124ไปละ คราวนี้มาลองไทอาร์ม135ดูว่า จะนุ่มแค่ไหน นะครับ เมื่อกี้ตัว124ก็รู้สึกว่านุ่มเลยนะนุ่มดีเลย นะครับแล้วก็ดูจากคลิปปืนก็ recoil น้อยมากเอาจริงทักษะการยิงปืนยาวผมยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ยิงลูกซองน้อยมากๆเมื่อก่อนเคยยิง mini rifle อยู่นิดหน่อยแต่นั้นมันไม่มี recoil อะ แต่รู้สึก feeling ที่ยิงอันเนี้ยถ้าเทียบกับ CMMG AR9 มันคนละเรื่อง AR9 ผมยิงแบบ ปากกระดกเลยแล้วก็ รู้สึกมันกระแทกแรงอันนี้ปืนเขาเซ็ตมาดีมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะยิง เป้า4เป้าก็คือกระสุน8นัดแล้วจบด้วยเพจประมาณ18เมตร นะครับ ลองดู ต้องก้มต่ำมากกล้องเตี้ยสุดๆเลย โอเคมา ลองดู feeling เป็นไง ยิงเพจอย่างง่าย โอ้โซนดี มาเดี๋ยวลองยิงจากขวาไปซ้ายแล้วก็จบไปเพจเหมือนเดิม นะครับ พร้อม หมด โบค้าง นี่ยิงกับลูก135 เกรนของไทอาร์ม ลูกน่าจะวิ่งประมาณ900 900 กลางๆถึง900 ปลายๆโบก็ยังค้างทำงานได้ดี feeling นุ่มกับ124นิดนึง สวัสดีครับ คราวนี้มาลองลูกเซเลบลอต เป็น FMJ นะครับ Handgun Ammunition ก็ หลายคนก็เรียกว่า ลูกจริง ความเร็วพวกนี้ก็จะวิ่งอยู่ ประมาณ 1,150 อัพ นะฮะ เหมือนเดิม พร้อม โอเครู้สึก เตะขึ้นรู้สึกเตะขึ้น นะครับ แต่โอเคปืนยัง control ได้ดี ลูกหมด เหมือนเดิม โบยังค้าง เดิม กระสุนหมด เคลียร์ เจ้าครับ ชอบ เดี๋ยวไปทำรีวิว ที่ร้านอีกทีหนึ่งเรื่องรายละเอียด ยิงสนุกมาก แต่ว่า สายปืนสั้นถ้าไปยิงพวกนี้ก็ระวังนิดนึง รู้สึกว่าตัวเองตบไกลอย่างนี้เลย เดี๋ยว slow motion ดูในคลิปน่าจะเห็นว่าตบ จากปกติผมยิงปืนสั้นผมจะ เพบไกลอุบไกล แต่สนุกยิงง่าย ชอบ ไปครับ